สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ มีอีกเคล็ดลับหรือว่า ไอการ เสนอนะครับวันนี้ก็มีเครื่องชงกาแฟครับตัวนี้ครับ ยี่ห้อ DeLong DeLonghi นะครับถ้าผมอ่านไม่ผิดนะครับ นี่ครับ เพราะว่ายี่ห้อตัวนี้ มันเป็นเป็นบอร์ดนะครับเป็นบอร์ดหรือว่าแผงวงจรเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะ มาลักษณะนี้เลยนะครับนี่ครับ ตอนนี้ผมดัดแปลงไปแล้วนะครับ วันนี้จะมา แนะนำหรือมา ทำการเสนอ วิธีการดัดแปลงนะครับดัดแปลงเพื่อ ให้เครื่องชงกาแฟเครื่องนี้ครับใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับโดยที่ไม่ต้องพึ่ง แผงวงจรตัวนี้นะครับเพราะว่าแผงวงจรตัวนี้ผมตรวจสอบแล้ว ตัวไดโอดตัวนี้ครับ มันช็อตนะครับ แล้วก็ จะทำให้พวก ไอ ซี พวกนี้ช็อตไปด้วยนะครับนี่ครับ แล้วแผงวงจรพวกนี้ก็ไม่สามารถซื้อได้นะครับผมก็ไม่รู้แล้วผมก็หาหาแล้วครับไม่มีขายนะครับตัวนี้ครับ พอดีก็จะมี การแนะนำหรือว่า วิธีการ เพื่อจะให้ เราได้ใช้เครื่องชงกาแฟเครื่องนี้ต่อไปนะครับนี่ครับ เป็นการดัดแปลงนั่นแหละครับ ก็ ดัดแปลงเพื่อให้ได้ใช้ตลอดไปนะครับวิธีการของเขาก็เป็นประมาณนี้ครับ นี่ครับ วิธีการชงกาแฟนะครับเป็น แบบนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็จะมี นี่ครับ ที่กรองครับที่กรองกากกาแฟนะครับแล้วก็ จะมีถ้วยสำหรับรอง ที่กรองกากกาแฟนะครับเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูคลิปนี้ก็จะยาวอีกนิดนึงนะครับเพราะว่า เป็นวิธีการดัดแปลงนะครับ แล้วสามารถใช้ได้ผลด้วยนะครับตัวนี้ครับ นี่ครับมันก็จะเอาวางประมาณนี้ครับนี่ครับ แล้วก็ตัวนี้ รูสำหรับน้ำออกนะครับ เพื่อน้ำร้อน เพื่อลดให้กาแฟ ละลายหรือว่าน้ำร้อนตัวนี้นะครับ ละลายตกลงที่กองตัวนี้ครับที่ที่รองรับได้นะครับนี่ครับ วิธีการก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ปิดฝาแค่นี้ครับ แต่ควบคุมด้วยแผงวงจรชุดนี้นะครับ ชุดนี้นะครับ นี่ครับก็จะมีตัว ไอ ซี ตัว อาร์ ตัว นี่ครับตัวต้านทานตัวอะไรหลายๆอย่างครับชุดนี้แต่ที่แน่ผมหาซื้อไม่ได้ครับตัวนี้ครับผมเลยมาดัดแปลงนะครับผมจะมีวิธีการแนะนำสำหรับช่างหรือคนที่สนใจนะครับ ต้องดูคลิปผมก่อนนะครับถึงจะทำได้นะครับเพราะว่าผมทดลองมาแล้วนะครับเครื่องนี้ใช้ได้ครับ แล้วสามารถชงกาแฟได้ปกติครับโดยที่ไม่ต้องพึ่ง แผงตัวนี้นะครับแผงวงจรชุดนี้นะครับ คือตัดออกไปเลยนะครับนี่ครับ อ่าวิธีการก็ แบบนี้เลยนะครับ เอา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 ถ้วยตัวนี้ออกก่อนนะครับเพราะมัน เป็นแก้ว อาจแตกและเสียหายได้นะครับ จากนั้นก็ เอาพวกนี้ออกนะครับ นี่ครับเราพลิกดูข้างหลังอ่าดูเราเราดูส่วนประกอบก่อนนะครับตัวนี้ ตัวนี้มันจะเป็นฮีเตอร์นะครับสำหรับ อุ่นอุ่นกาแฟนะครับ อุ่น ให้มีความร้อนตลอดนะครับนี่ครับแบบนี้นะครับ ข้างล่างคือฮีเตอร์นะครับตัวนี้ครับฮีเตอร์นะครับ นี่ครับฮีเตอร์เราก็เอาออกเลยครับ วิธีการ ของเขาก็คือนี่ครับ เปิด แล้วก็ อันนี้ครับ warm นะครับ หรือว่าอะไรนี่แหละครับ คืออุ่นนะครับผมก็ไม่รู้นะ เป็นประมาณนี้ครับ ที่แน่เอาแผงตัวนี้ออกครับจบ ใช้ระบบเมนวลเลยครับ แบบนี้ นี่พลิกดูข้างหลังครับ ที่ผมทำการดัดแปลงมาครับก็คือ ตัวนี้ครับเป็นตัวฮีเตอร์ เวลาเราเอากระแสไฟหรือว่าเรา ไฟต่อเข้าไปสองร้อยสามสิบโวลต์นะครับ ตัวนี้จะร้อนนะครับ แล้ว การตัดไฟของเขาก็คือตัวนี้ครับตัวไตแอกหรือว่าตัว เทอร์โมสตัทนี่ครับตัวนี้ครับ เวลาร้อนได้อุณหภูมิของเขาตัวนี้ก็จะตัดการทำงานนะครับหลักการก็มีง่ายๆครับแล้วก็ แถบตัวนี้ก็คือเป็นฟิวส์ครับ เวลาร้อนสมมติว่าฟิวส์ตัวนี้เขาตั้งไว้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา ถ้าเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาฟิวส์ตัวนี้ก็จะขาดนะครับนี่ครับ หลักการก็ง่ายๆครับ ถ้าเราต่อไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เข้าไปสองขั้วนี้ครับ ขั้วนี้นะครับขั้วล่างเนี่ย ฮีเตอร์ตัวนี้ร้อน แต่จะไม่ตัดการทำงาน การตัดการทำงานก็คือ ใช้ตัวนี้ช่วยนะครับ ช่วยกัดตัดการทำงานนะครับ คือร้อนได้อุณหภูมิของเขาเขาก็จะตัดการทำงาน แล้ว ตัว เทอร์โมฟิวส์ตัวนี้นะครับ สมมติว่า ร้อนเกิน องศาที่เขากำหนด ฟิวส์ตัวนี้ก็จะขาดนะครับ แค่นี้แหละครับ หลักการง่ายๆครับ ผมก็ เอาตัวสวิตช์ตัวนี้เลยครับ นี่สวิตช์ปิดเปิดนี่ครับ จากนั้น คลิปนี้เป็นสำหรับ ช่างหรือ คนที่สนใจเท่านั้นนะครับ คนที่ไม่มีประสบการณ์ทาง ไฟฟ้าหรืออะไรนี่ก็ ผมคิดว่าทำยากอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นช่างเพื่อนช่างด้วยกันหรือว่า จากสามารถดัดแปลงก็เอาแนวทางการ ความคิดของผมไปได้นะครับ แบบนี้ครับที่ผมทำการทดลอง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีระเบิดไม่มีช็อตนะครับ ผมถึงจะเอามานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ดูว่า วิธีการ ดัดแปลงเพื่อให้ได้ใช้เครื่องชงกาแฟต่อไปก็คือแบบนี้นะครับ นี่ครับ หลักการก็คือนี่ครับไฟ สายไฟก็มาแบบนี้ครับ ก็จะมีสายลายสายนิวตันนะครับ จากนั้นวิธีการต่อสวิตช์ก็ แบบนี้เลยครับ สวิตช์ของเรา ถ้าอยากให้ไฟโชว์เป็นหลอด แอล อี ดี โชว์แดงแบบนี้ก็ นี่ครับ นิวตัน นิวตันกับลายครับ เข้า สองขั้ว ตัวนี้แล้วครับ แล้วขั้วเอาไปใช้งานก็คือขั้วกลางนะครับ กลางแล้วก็นิวตันนี่ครับสองขั้วนี่ครับ เอาไปใช้งาน หลักการก็เป็นนี่ครับ นิวตันก็ จะมา นี่ครับ เข้าฟิวส์ เทอร์โมฟิวส์แล้วก็เข้าอีกขั้วหนึ่งของฮีเตอร์นะครับ แล้ว อีกอันหนึ่งก็คือตัวนี้ครับเป็นสายลาย เวลาเราเปิดสวิตช์แบบนี้นะครับ ไฟก็จะวิ่ง ลายเข้ามา แล้วไปผ่าน ตัวนี้ครับเทอร์โมสตัตอะไรประมาณนี้ครับ ที่ วิธีการทำงานเขาคือตัดไฟ ตัดไฟขณะที่ร้อนนะครับร้อนได้อุณหภูมิของเขาก็เขาก็ตัดไฟนะครับตัวนี้ครับ ผ่านตัวนี้แค่นี้ครับหลักการง่ายๆแบบนี้ครับ จากนั้น ตัวนี้เราจะไปไว้ตรงไหนก็คือ ตัวนี้เลยครับนี่เลยครับเราก็เอาโผล่มาตรงนี้เลยครับเวลาเราเสียบปลั๊กเสียบอะไร เวลาเราไม่ใช้งานแต่เราเสียบปลั๊กคาไว้เราก็สามารถ ปิดเปิดสวิตช์ตัวนี้ได้นะครับ ถ้าเราใช้งานอยากใช้งานแล้วก็เปิดสวิตช์ตัวนี้ปุ๊บฮีเตอร์ตัวนี้จะทำงานแล้วร้อนทันทีเลยครับ นี่ครับ ตัดแผงวงจรชุดนี้ออกไปเลยนะครับแล้วก็เรามาต่อแบบนี้นะครับ หลักการของเขาครับเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับแล้วผมก็จะทำการพันสายให้เรียบร้อยแล้วก็ประกอบ แล้วเรามาชมกันว่า ใช้งานได้ปกติหรือเปล่านะครับ นี่ครับหลังจากผมต่อ วงจรเสร็จแล้วนะครับ หลักการก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่ครับสายลาย เข้าไปหาสวิตช์ ตัวนี้นะครับแล้วก็ออกจากสวิตช์มานะครับ เข้ามา เทอร์โมสตัตนะครับแล้วก็ เข้ามาฮีเตอร์ จากฮีเตอร์ก็ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นสาย neutral นะครับ neutral เข้าสวิตช์นะครับสวิตช์ นี่ครับจัม จากสวิตช์ก็ลงมาหาเทอร์โมฟิวส์ครับเทอร์โมฟิวส์แล้วก็เข้าฮีเตอร์นะครับ หลักการก็มีแค่นี้ครับ ตัวนี้มีหน้าที่ตัดการทำงานหรือตัดวงจรขณะ หรือความร้อนได้ที่นะครับ เทอร์โมฟิวส์มีหน้าที่ตัดการทำงาน ความร้อนเกินนะครับ สมมติว่าเขาตั้งประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบองศาก็เกินหนึ่งร้อยห้าสิบองศาเทอร์โมฟิวส์ตรงนี้ก็จะตัดการทำงานนะครับหลักการของผมก็ยังมีแค่นี้นะครับ นี่ครับสำหรับ พ่อบ้านหรือช่าง หรือคนที่เขาอยาก จะใช้ เครื่องชง กาแฟต่อไปนะครับหลักการก็จะมีง่ายๆครับเป็นเหมือนเมนวลไปเลยนะครับ วิธีการทำงานก็เปิดสวิตช์อย่างเงี้ยครับเสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กแล้วก็เปิดสวิตช์นี่ครับ ก็จะมีสถานะไฟโชว์ขึ้นมานะครับครับ ถ้าเราเลิกใช้เราก็ปิดสวิตช์ แค่นี้ก็จบการทำงานแล้วนะครับ แล้ว คนเขาบอกว่า ถ้าเอากาวร้อนหยอด จะละลายหรือเปล่าไม่ละลายนะครับเพราะผม ใช้ แผ่นกระดาษตัวนี้นะครับเป็น รองป้องกันความร้อนอีกรอบหนึ่งครับเพราะผม เครื่องนี้ผมทดลองมาแล้วนะครับใช้งานได้ปกตินะครับ จากระบบ เปรียบเสมือนระบบอินเวอร์เตอร์นะครับเป็นแผงวงจรครับ เป็นต่อตรงไปเลยนะครับ manual ไปเลยครับ หรือระบบต่อตรงไปเลยนะครับใช้งานได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ผมขอ อนุญาตประกอบตัวนี้ก่อนนะครับ นี่ครับประกอบเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะ มาทดลองให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับว่ามันใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ นี่ครับอันนี้สวิตช์นะครับ นี่ครับปิดสวิตช์ก่อนนะครับ เสียบปลั๊กแล้วนะครับ แล้วก็ เราก็ใส่ กาแฟ นี่ครับหรือผงกาแฟไปเลยนะครับใส่ไปเลยนะครับ ใส่ให้ตรงร่องนะครับ นี่ครับ จากนั้นเราก็ปิดฝาเลยนะครับ ถ้าไม่ตรงร่องปิดฝามันจะไม่มันจะไม่สนิทนะครับหรือว่ามันไม่สามารถปิดฝาได้นะครับนี่ครับปิดฝาเลยนะครับ เราเสียบปลั๊ก เปิดสวิตช์ครับ เปิดสวิตช์ปุ๊บ จะร้อนทันทีเลยนะครับ หลักการก็คือ วิธีการเราก็ต้องเติมน้ำก่อนนะครับน้ำก็จะมี นี่ครับมีที่วัดอยู่นะครับ สองเลขสามเลขสี่เลขห้านะครับตรงกับตัวนี้เลยนะครับ นี่ครับ เราจะเอาเลขสี่นะครับน้ำให้ระดับเลขสี่แล้วก็เทอยู่เทในตรงนี้เลยนะครับนี่ครับ นี่ครับร้อนนะครับร้อน เทให้หมดเลยนะครับ จากนั้นเราก็ เอาถ้วยที่รองกาแฟครับมารองอยู่ข้างล่างเลยครับ นี่ครับ เราก็จัดตำแหน่งให้ดีๆ นี่ครับหลังจากเราใส่ ถ้วยกาแฟแล้วก็ ที่กากที่รองกาแฟเสร็จแล้วนะครับเราก็ใส่ถ้วยตัวนี้นะครับ จากนั้นก็ปิดฝาครับ นี่ครับ เราเติมน้ำไปอยู่ที่เลขสี่นะครับ เราก็เปิดฝาเลยเปิดสวิตช์เลยนะครับ อ่ะเรามาดูกันนะครับว่าร้อนหรือเปล่านะครับ นี่ครับ น้ำร้อนนะครับ เริ่มทำงานนะครับ ปิดฝาก็ได้ก็เปิดฝาก็ได้นะครับ ดูน้ำข้างล่างจะเริ่มไหลลงมาครับ ตัวนี้คือน้ำร้อนนะครับ นี่ครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ โดยที่เราไม่ต้องพึ่งแผงวงจรชุดนี้เลยนะครับ นี่ครับ เราตัดออก ออกไปเลยนะครับ แล้วเราก็ต่อตรง แล้วใช้ระบบวงจรเหมือนของผมที่ผมทำให้ดูครับ เหมาะสำหรับ คนที่ เป็นสายช่างนิดหน่อยนะครับ พอจะรู้ระบบวงจร ต่างๆได้นะครับ หรือว่า ถ้าคนอยากจะทำ ก็แคปหน้าจอของผมไปแล้วก็ต่อตามสายสายไฟได้เลยนะครับ สามารถทำได้นะครับ ไม่อันตรายไม่ระเบิดนะครับ นี่ครับ สวิตช์ก็ออนอยู่นะครับ มีสถานะไฟโชว์ นี่ครับ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่เรา ไม่ต้องทิ้งของที่เราซื้อมา เรายังสามสามารถใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ แต่เพียงแค่เราตัดแผงวงจรตัวนี้ออกไป เพราะว่าแผงวงจรชุดนี้ ผมก็ไม่รู้ว่าจะหาซื้อได้ที่ไหนนะครับ ถ้าไม่งั้นก็ต้องทิ้งชุดนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็ซื้อใหม่นะครับ มันเป็นวิธีการ อีกวิธีการหนึ่งครับที่สามารถใช้เครื่องชงกาแฟได้เหมือนเดิมนะครับ โดยที่ไม่ต้องพึ่ง แผงวงจรชุดนี้นะครับ นี่ครับ น้ำร้อนนะครับ แล้วกาวร้อนตรงนี้ก็ไม่ละลายนะครับนี่ครับ ไม่ละลายนะครับ เพราะผมใช้ กระดาษกั้น ป้องกันความร้อนอยู่นะครับ นี่ครับ ไม่โอเคครับ ใช้งานได้ปกติครับ นี่ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์แชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไป แล้วมาดูกันว่าผมจะทำคลิปอะไรอีกนะครับ หรือว่าท่านผู้ชม เอฟ ซี ท่านไหนที่อยากให้ผมทำอะไร เกินความที่ไม่เกินความสามารถของผมนะครับ ผมจะทำให้ครับ ลองบอกมาครับ เดี๋ยวผมจะหาทางและ ทำให้ดูครับว่า ต้องการแบบไหนนะครับ นี่ครับ ตัวนี้น้ำก็ได้หมดลงไปแล้วนะครับ นี่ครับ อยู่ในระดับเลขสี่เหมือนเดิมครับ ร้อนนะครับ หลังจากเราเลิกใช้เราก็ปิดสวิตช์ แค่นี้นะครับ แล้วเราก็ปิดฝา แค่นี้เราก็ได้เครื่องชงกาแฟ เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ น้ำอยู่ในระดับสี่นะครับ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ